ขิงอ่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินไส้กรอกอีสานนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมวยได้ไส้กรอกพาข้าวเหนียวเด้อค่ะ อันนี้เจ้านี้เจ้าประจำเลยค่ะ มักกิน เป็นไส้กรอกหมูผสมวุ้นเส้นนะคะพี่น้อง นี่ กินกับลูกโดดลงไปเลย เห็นบ่ เอาไว้ข้างหน้านำ นี่ ลูกโดดกะตะมุตะมิพอดีกินค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่หลายมันกะอันตรายเนาะค่ะ <laughs> เอา นี่ อันนี้หมวยอบมาเคิ่งโลเด้อค่ะ ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะจ้ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกัน นี่ อันนี้หมวยแบบฉีกออกแล้วค่ะพี่น้อง เคิ่งโลนี่กะประมาณ 100 กว่าบาท ขิงนี่เพิ่นก็แถมมา กับพริกแห้ง กะหล่ำปลี พี่น้อง เป็นไส้กรอกที่แบบว่า <coughs> รสชาติกลมกล่อมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาพริกขึ้นให้เบิ่ง ออกเปรี้ยวนิดๆ อันนี้สั่งมากะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง เสียบพริกเข้าไปแบบนี้เลย ฮ้อน ขิงสด เข้ากัน เข้ากันกับไส้กรอกอีสาน ขิงอ่อนค่ะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ควัน ทอดแล้วใหม่ๆ <laughs> กินตอนฮ้อนๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ อร่อย ไผบ่มักกินเปรี้ยวกะสั่งแล้ว ของมาฮอดกะทอดกินเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวจักหน้อยหนึ่งกะเอาไว้นอกตู้เย็นประมาณ 2-3 มื้อ ขิงดอง มักรสชาติเพิ่นค่ะพี่น้อง พอดีเลย นัว แต่ละคนก็จะมีแบบว่า <coughs> ร้านประจำของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง ที่ว่าเฮากินแล้วเฮาถูกปาก ไส้กรอกหมูผสมวุ้นเส้น แล้วก็มีมันนำค่ะพี่น้อง น้อยหนึ่ง อันนี้สั่งมาเป็นรสดั้งเดิม ทอดกินฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง แกล้มพริกสดแหน่ ขิงแหน่ กะหล่ำ เข้ากัน สามอย่างนี้อย่าให้ขาดเด้อค่ะพี่น้อง กินไส้กรอกอีสาน เผ็ดลูกโดดค่ะพี่น้อง เผ็ดขิงเข้ากันอีก เอา อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง หมวยทอดใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน เทื่อแรกเฮาตั้งไฟไว้ 15 นาทีค่ะพี่น้อง 200 องศา 15 นาที แล้วก็กลับด้านอีกประมาณ 8 นาทีค่ะพี่น้อง 200 องศาคือกัน ก็จะได้สุกประมาณหมวยเลยค่ะ ค่ะ ผู้ใดแบบว่าสั่งมาแล้วก็อยากลองทอดตามเนาะค่ะ คือเก่านะคะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมามกินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ